โรงเรียนบ้านโคกทราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 1 ที่อยู่ เลขที่ 111 หมู่ที่ 4 ตำบลโพรงจระเข้ อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง โรงเรียนบ้านโคกทรายเปิดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 228 คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นายอัศวกร สิทธิศักดิ์ โรงเรียนบ้านโคกทราย มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน วิสัยทัศน์ สืบสานประเพณีและวัฒนธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สร้างผู้เรียนคุณภาพในสถานศึกษาปลอดภัย ปรัชญา ปัญญาวะ ธเนนะ เสยโย ปัญญาย่อมประเสริฐกว่าทรัพย์ คำขวัญ โรงเรียนน่าอยู่ คุณครูดี นักเรียนมีคุณภาพ เอกลักษณ์ โรงเรียนสวย นักเรียนมารยาทงาม อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย โรงเรียนบ้านโคกทราย มีพื้นที่ 37 ไร่ จำนวน 4 อาคาร การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนบ้านโคกทรายดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้ 3 ห่วง 2 เงื่อนไข และ 4 มิติมาโดยตลอด ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านนโยบาย มีการประชุมคณะครูจัดทำแผนปฏิบัติการ โดยบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ กลยุทธ์ โครงการที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทางโรงเรียนได้ทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2566 ตัวอย่างโครงการที่ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมการออมเพื่ออนาคตที่สดใส โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน โครงการคัดแยกขยะ ในแต่ละโครงการจะมีผู้รับผิดชอบในแผนปฏิบัติการ และมีการรายงานผลการดำเนินงาน ด้านวิชาการ โรงเรียนได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการปรับปรุงหลักสูตร โดยมีแผนงาน โครงการด้านวิชาการที่ส่งเสริมการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การจัดกิจกรรม มีการประชุมคณะกรรมการบริหารหลักสูตร โดยแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำปรับปรุงหลักสูตร มีการดำเนินงานตามโครงการของแผนทุกกิจกรรมตามความเหมาะสม และมีการติดตามผลโดยการประชุมคณะกรรมการเพื่อหาสาเหตุนำมาพัฒนาด้านงานวิชาการ ด้านงบประมาณ มีการจัดทำแผนบริหารงานงบประมาณ มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบอย่างเหมาะสม โดยประชุมผู้ที่เกี่ยวข้อง และมีการติดตามรายงานผลการใช้งบประมาณ เพื่อนำผลมาพัฒนาและปรับปรุง ฝ่ายบริหารงานทั่วไป มีการบำรุงรักษาอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่าและปลอดภัย โดยมีการประสานงานกับชุมชน ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงของผู้เรียน ด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่เป็นไปตามมาตรฐานการเรียนรู้ของแต่ละวิชา มีการนิเทศติดตาม เพื่อนำผลมาพัฒนากระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทุกกลุ่มสาระ โดยส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักความพอเพียง มีความรับผิดชอบ มีวินัย ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การออมเงิน การปลูกผักสวนครัว การทำน้ำยาสารพัดประโยชน์จากเปลือกสับปะรด โรงเรียนได้จัดทำ จัดหา พัฒนาสื่อการเรียนรู้ พร้อมเผยแพร่ทางเว็บไซต์ และเฟซบุ๊กของโรงเรียน มีการใช้สื่อการเรียนรู้จากทั้งในและนอกโรงเรียน เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ของผู้เรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนที่สามารถแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียนได้อย่างสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการออกเยี่ยมบ้านเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการดูแลนักเรียน และจัดหาทุนการศึกษาให้อย่างเหมาะสม การแนะแนว มีแผนงานและการจัดกิจกรรมแนะแนวที่สนับสนุนให้ผู้เรียนได้วางแผนการดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทุกระดับชั้นของสถานศึกษา กิจกรรมนักเรียน โรงเรียนนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการจัดกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี รวมถึงมีชุมนุม โดยมีการประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น มาบูรณาการในการจัดกิจกรรม ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปขยายผลที่บ้านได้ กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ โรงเรียนจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดจิตอาสาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดทุกวันศุกร์สุดท้ายของเดือน เพื่อให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือพัฒนาโรงเรียนและชุมชน ด้านการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา การพัฒนาบุคลากรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการประชุม วางแผน เพื่อสร้างความเข้าใจและตระหนักในคุณค่า ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้จัดประชุมบุคลากรอย่างต่อเนื่อง บุคลากรได้เข้ารับการอบรม ศึกษาดูงานตามแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อส่งเสริมการใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โรงเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมให้บุคลากรดำเนินชีวิตและปฏิบัติภารกิจตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การติดตามและขยายผล โรงเรียนได้รับการนิเทศติดตามจากหน่วยงานต้นสังกัด และได้นำผลมาปรับปรุงพัฒนาการดำเนินงาน บุคลากรในโรงเรียนสามารถนำผลการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขยายผลสู่ครอบครัว นักเรียน ชุมชน และสังคมได้ ด้านผลลัพธ์และความสำเร็จ จากการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เกิดผลดังนี้ ด้านสถานศึกษา โรงเรียนมีคุณลักษณะของสถานศึกษาพอเพียง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ชัดเจน คือสืบสานประเพณีและวัฒนธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สร้างผู้เรียนที่มีคุณภาพ ในสถานศึกษาที่ปลอดภัย ด้านผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตจริง และนำมาปรับใช้ในการบริหาร สามารถถ่ายทอดประสบการณ์แก่สถานศึกษาใกล้เคียงได้ ด้านบุคลากร บุคลากรทุกคนมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ส่งผลให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข และเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตนเพื่อสังคมอย่างสม่ำเสมอ ดำเนินชีวิตโดยมีรากฐานทางวัฒนธรรม พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้น ด้านผู้เรียน ผู้เรียนมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามมาตรฐานการเรียนรู้ของแต่ละระดับชั้น ดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุล สามารถรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทั้งด้านวัตถุ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมได้